กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหา และให้โอกาสแก่สตรีที่ขาดโอกาสในสังคม จากปัญหาการถูกเลือกปฏิบัติอันไม่เป็นธรรม และใช้เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ พัฒนาอาชีพ สวัสดิภาพ สวัสดิการ ให้แก่สตรี เครือข่ายสตรี และผู้ด้อยโอกาสอื่น ๆ ในสังคม เพื่อรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มคน หรือองค์กร ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ และร่วมพัฒนาให้เป็นพลังทางสังคมที่เข้มแข็ง กลุ่มกระจูดมงคลทิพย์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 3/64 หมู่ที่ 1 บ้านในยาง ตำบลสาคู อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เดิมที นางสาวจุฑาทิพย์ ลองพล หัวหน้ากลุ่ม มีภูมิลำเนาเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นแหล่งผลิตกระเป๋ากระจูด เมื่อย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ ณ จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ นางสาวจุฑาทิพย์ ลองพล จึงเล็งเห็นว่ากระเป๋ากระจูดนั้นสามารถเป็นสินค้าที่เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวได้ จึงนำกระเป๋ากระจูดมาดัดแปลง ตกแต่งให้มีความสวยงาม เพื่อเพิ่มมูลค่าของกระเป๋ากระจูด โดยมีแรงงานเริ่มต้นจากตนเองและลูกหลาน ต่อมาเมื่อกิจการไปได้ด้วยดี จึงมีการจ้างงานคนในชุมชน ให้ช่วยผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการ และจากการขยายตัวของฐานลูกค้านั้น ทำให้กิจการจำเป็นต้องใช้เงินทุนเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ผลการดำเนินงานเป็นไปได้ดี จึงเกิดแนวคิดในการหาแหล่งเงินทุนมาต่อยอดกิจการ เพื่อจัดซื้อวัสดุให้เพียงพอต่อการผลิต จึงได้ปรึกษาและขอคำแนะนำจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสาคู หลังจากได้รับคำแนะนำ จึงสนใจที่จะขอรับสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งมีดอกเบี้ยต่ำ จึงรวมกลุ่มกับลูกหลาน และจัดทำแบบเสนอโครงการขอรับการสนับสนุน ภายใต้โครงการขยายกิจการร้านจำหน่ายกระเป๋ากระจูดสินค้าโอท็อปและของที่ระลึก เพื่อรองรับการขยายตัวของกลุ่มลูกค้าที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น ทำให้กลุ่มจำเป็นต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย นอกจากกระเป๋ากระจูดแล้ว ทางกลุ่มได้พัฒนาผลิตภัณฑ์จากกระจูดให้เป็นสินค้าอื่น ๆ อีก เช่น กระถางต้นไม้ ตะกร้าใส่ของอเนกประสงค์ หมวกสาน เป็นต้น พร้อมทั้งพัฒนาออกแบบสินค้าให้มีความสวยงามและทันสมัย ตอบโจทย์ของลูกค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น กลุ่มมีแผนการพัฒนาช่องทางการตลาดเพื่อต่อยอดกิจการ โดยให้ความสำคัญต่อการประชาสัมพันธ์ ทำให้เป็นที่รู้จักของลูกค้าเป็นอย่างมาก ช่องทางการตลาดบนระบบออนไลน์ เช่น Facebook Fanpage LINE คลิกชุมชน เว็บไซต์ OTOP Today ภายหลังจากที่กลุ่มได้รับสนับสนุนเงินกู้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มสามารถทำกำไรได้มากขึ้น เนื่องจากกลุ่มมีเงินลงทุนในวัสดุและอุปกรณ์เพิ่มขึ้น มีทุนในการเพิ่มแรงงานมากขึ้น โดยกลุ่มมีรายได้เฉลี่ยต่อปีเป็นเงิน 1,50,000 บาท ทั้งนี้กลุ่มได้นำแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต มีการออมเงินในรูปแบบต่างๆ ทั้งเงินฝากธนาคาร ซื้อทองคำ และทำประกันชีวิต มีวินัยในการชำระหนี้อย่างตรงงวด ไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ จึงทำให้ไม่มีดอกเบี้ยผิดนัดเกิดขึ้น